สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นะแฝกนะครับผม มื้อนี้เก็บยางครับผมยางผมเก็บบ่คือหมู่เด้บ่ยังหวายเก็บแต่บ่ายสามพี่แล้วย่านบ่แล้วสองคนกับไอ้แอครับไอ้แอถามเนี่ยอันยางผมนี่ <coughs> ไอ้ยางผมนี่เป็นจังได
ทางดีแน่นดี
ใส่จับก้อนขี้ยางดูจับดูเป็นจังไดนี่คือผลของการที่ไอ้เชื้อราบ่ลงหน้ายาง แล้วเฮ็ดให้น้ำยางนี่ออกเต็มที่บ่มีน้ำเลี้ยงมาผสมสังเกตมีน้ำเลี้ยงบ่มาไปแกะอีกโปนึงไปให้เอาวางไว้รถไปเออเก็บนี่ลองแกะเบิ่งครับมีน้ำเลี้ยงบ่แต่ละโปของผมจากที่ไอ้แกะยะเก็บยางมา
บ่
บ่มีเลยแม่นบ่บ่มีเลยสักแอะนึงเลยแม่นบ่
อืม
สวนอื่นในท่านที่ไอ้ไปรับจ้างมา
เฮ้ยน้ำไหล
เทจนเมื่อยแม่นบ่
อืม
เอาไอ้โปนึงครับไอ้ไปเก็บไปอันนี้ของจริงนะครับบ่มีการตัดต่อนะคลิปคลิปนี้ของจริงเลยนี่ก็มีแค่นี้แม่นบ่
มีแค่นี้
คือหลายสุดแล้วบัดนี้ที่เห็นนี่
อืม
โอ้ไปไปเบิ่งไปเบิ่งก้อนขี้ยางนี่หนักอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งแม่นบ่ไอ้ <coughs> แต่ละโปแต่ละโปต้นน้อยก็อยู่ก็จริงอยู่แม่นบ่ไอ้แต่แขนในแม่นบ่อ่าน้ำคาไว้นี่เลยครับก็ได้บางทีก็ได้เออบางทีก็ได้หรือที่เทหิมลงถังก็ได้แล้วแต่ไอ้ไอ้เฮ็ดได้เบิดบ่ต้องเทก็ได้นะต้องแกะเบิ่งครับคาโปก็ได้บางทีก็เทลงโปก็ได้เก็บเก็บยากบ่บ่ยากแม่นบ่โอ้อันนี้รับรองจากเอ่อคนเก็บยางผมอีหลีเด้อครับนี่เด้อบ่แม่นว่าผมเว้าเล่นเด้ไอ้แอนี่เรารับจ้างเก็บยางครับผมพอแล้วจากงานผมมาแล้วเนาะเราก็ไปต่องานหน้าได้นี่มื้อนี้บ่แม่นรับฮอด สองพัน ผู้ค่าเก็บนี่ <laughs> เอาอันนี้ก็ต้นนี้นะเดี๋ยวเก็บยักสามสี่ต้นครับถ่ายคลิปให้เบิ่งครับผมว่ามันเป็นของจริงบ่แม่นว่ามาจัดฉากแค่โปสองโปได้บ่แม่นปึ๊บมาวางเลยครับไอ้วางเลยปึ๊บเลยผมสิบ่ง่วมโปลงเด้สังเกตบ่ <coughs> ผมสิบ่ให้น้ำกรด <coughs> เหี่ยลงสวนยางผมเลยแม้แต่เอ่อคันผมเฮ็ดได้แม้แต่หยดเดียวผมก็บ่ให้เหี่ยวางเลยเลยไอ้วางปึ๊บเป็นหนเออท่านโหลดผมสิบ่ให้เหี่ยเลยเออต้นน้อยก็น้อยแขนในเด้อไอ้เด้อบางเนี่ยหั่น <laughs> เอาเบิ่งนะครับผม โอ้ตัวนี้หลายกว่าหมู่อยู่ในตัวนี้ น้ำเลี้ยง เทลงนี่ก็ได้ เออระวังรถ มันหลายกระเทรถได้ เทลงในถังครับ แล้วค่อยไปทิมครับผม ทิมบางอื่นบางอื่นไป เอาครับผม โปนี่โปสุดท้ายละ ไอ้แอร์เรา สิได้เฝ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันยากถ่ายคลิปอยู่นี่แล้วว่ะ เอามือจับออกก็ได้ได้ไอ้ลองมึงดูออกบ่ โอ้ก็ติดน้ำมูกันเนาะ เออออกอยู่โอ้ เอาแค่นี้แหละครับโปรสุดท้ายละ ไอ้แอร์เราสิเฝ้าเฮ็ดเวียกมันถ่ายคลิปอยู่นี่มันสิแล้วจักเทื่อบ่เราว่านะเราสิรับงานหน้าอยู่ได้นี่ <laughs> อ่ะครับผมขอบคุณครับ